ญาติโยมก็นั่งกันสบายๆนะ ฟังธรรมะยามเช้ากัน วันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่ก็เป็นธรรมะยามเช้าที่ สวนธรรมอารี ที่ศาลาริมน้ำ นี่ก็ เปลี่ยนบรรยากาศกันกับ คนเทศบ้าง ช่วงนี้ก็เป็น ช่วง ที่มีพระสงฆ์ที่ ไปเรียน บาลีกัน เรียกว่าไปติวก็ได้ไปติว เพราะว่า ก็เป็นช่วงใกล้สอบแล้ว การติวนี่ ท่านก็ จัดขึ้นมาเพื่อว่า ฟังฟังพระ ผู้ใหญ่ท่านกล่าวในวัน วันเปิด ก็มีเพื่อว่า เป็นการ เรียกว่าอะไรดีกระตุ้นกระตุ้นความ ความ ความดิ้นรน ให้รู้สึกว่า เฮ้ยมันจะต้องสอบแล้วนะเออ เพราะว่า เคยไหมโยมบางที มัน ก็อาจจะใกล้วันที่ เราจะต้องทำอะไรสักอย่างแหละ แต่ว่า มันก็ไม่ทำสักที โดยเฉพาะ อย่างถ้าเป็น ยุคนี้มีเรื่อง มือถือ อาตมาจำได้นะตอนที่ เรียนมัธยม ยิ่งใกล้วันสอบมันก็รู้นะเออว่าจะสอบแหละจะสอบแหละ แต่ว่ามันก็ยัง เรียกว่าเอ้ยเดี๋ยว เรายังสนุกกับการ ไถอยู่นะไถมือถือ เรา ต้องเหมือนกับว่า รู้สึกว่าถูกบีบคั้นจริงๆแล้วเออถึงจะเริ่มอ่านได้ เนี่ยการสอบ ก็มีการติว ที่ทาง คณะสงฆ์ท่านส่วนกลางที่ท่านได้ เมตตาจัดขึ้นเพื่อ ติว ทีนี้ในการติวมันก็ มี แยกเป็นแต่ละห้องนะ แต่ละห้องก็ ไม่รู้ว่าท่าน ใช้เกณฑ์ในการเลือกคนยังไง แต่รู้แค่ว่าก็จะมีคอนเซปต์การจัดห้องอยู่ว่าห้องที่ไปติวเนี่ยก็ อย่าง อันนี้อาตมาไป เรียนปทหนึ่งสองเขาจะยังเขาจะยังไม่เรียกว่าปริญญานะ เขาจะเรียกปทหนึ่งสอง ถ้าปริญญาธรรมก็สามประโยคขึ้นไป ก็ มีอยู่ห้าห้อง เขาจะจัดว่าห้องหนึ่งถึงห้าเรียง ตามหลักการนะเขาจะเรียงตามความ เรียกชำนาญแล้วกันในการแปล อย่าง อย่างพระ พระเราเนี่ยที่ไปกันก็ไปอยู่ห้องสองนะไม่รู้ว่าท่านจัดยังไง ก็ แต่ว่าจะอยู่ห้องไหนก็ตามก็ ต้อง ดิ้นรนนะ ต้องดิ้นรน ในการ ในการสอบ เพราะว่าสอบทีเดียวนะ อย่าง ถ้าไปก็จะเจอ ธรรมชาติหนึ่งคือว่าเณรนี่คือ แปลอย่าง แปลอย่างโหดเลยโยมแปลอย่างคล่องเลย นะ เพราะว่าเขาเรียนมากันทั้งปีนะ แต่ว่าเออ เราก็ เหตุปัจจัยเราก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราก็เริ่มต้นสร้างเหตุ สุดท้ายถ้าผลมันผ่านมันก็ ก็เป็นไปตามเหตุ แต่ผลมันไม่ผ่านมันก็เป็นไปตามเหตุ ถึงเราจะทำ อะไรก็ตามมีกิจ แต่ละอย่างที่เราทำอยู่ เราก็ ต้องสร้างเหตุ เพราะว่า ถ้าไม่สร้างเหตุแล้วผลก็เกิดไม่ได้ ถ้า ถ้าเราผ่านมันก็ตามเหตุ ที่เราสร้างไว้ แล้ว จริงๆจะบอกว่า ผ่านหรือไม่ผ่านนะ มันก็รู้ตอนที่ทำเลยนะ แต่ว่า เราก็ต้อง สร้างเหตุใหม่ไปเรื่อยๆที่ มันจะส่งเสริมการ ทำอะไรสักอย่างที่เราทำนั่นแหละ ให้มันดียิ่งขึ้น อย่างตอนแรกอาตมา คือ เรียกว่า จริงๆถ้านับคนที่เรียนบาลีมา ในที่ที่สวนธรรมเลยนะ ถ้านับคนที่เริ่มเริ่มเรียนจริงๆเนี่ย อาตมาน่าจะเป็นคนที่เรียนคนแรก เพราะว่า จริงๆก็ สนใจอยู่แล้วสนใจหมายถึงว่าอยากรู้ว่าอยากรู้ เพราะว่าปกติ ปกติอย่าง เราทำงาน ก็ มันต้องคอย reference ในสไลด์ที่ ที่ใช้สอนนะนะ เราก็จะคุ้นเคยกับการเปิดพระไตรปิฎกอยู่แล้ว บางทีเราก็ เข้าไปดูใน ภาคของบาลี แต่เวลา reference โยมโยมจะเห็นว่ามันมีวงเล็บว่า บาลีทุกอัน เพราะว่าต้น ต้นสุดที่เขา ใช้ reference ต้นทางที่สุดมันคืออยู่ตรงนั้น เรียกว่าถ้าอ่านตรงนั้น ออกนะหรือว่าอ่านเข้าใจ เนี่ยมันก็ ส่วนที่แปลมา มันก็ จะเข้าใจหมดเหมือนกัน นั้นก็จะค่อนข้างคุ้นเคยกับการเข้าไปเห็น ภาษาพอสมควรนะแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะแปลไม่ค่อยออก แต่ว่าไปเรียน บาลีหนึ่งสองหรือว่าปทสามเนี่ย หนึ่งสองสามเนี่ย มันจะมีวิชาหนึ่งที่ เป็นวิชาที่ไม่มีใน ในชั้นเรียนข้างบน นั่นก็คือ วิชาไวยากรณ์ วิชาไวยากรณ์เนี่ยก็ แปลว่ามันเป็นวิชาพื้นฐานนะที่ มีความสำคัญนะที่ ท่านจัดไว้ตั้งแต่ ชั้นเรียนแรกๆเลย แล้วพอจบ จบปทสามเนี่ยก็ ก็ไม่มีแล้ววิชาไวยากรณ์นะ แล้วการรู้ไวยากรณ์มันก็ ทำให้ เรียกว่า เดินประโยคไม่ ไม่มั่วนะก็คือเหมือนพูดเป็นภาษาเออ เหมือนถ้า ถ้าภาษาไทยก็บอกว่า ฉัน อะไรดี ฉันกินข้าวเออฉันกินข้าว เราจะบอกว่า ข้าว ฉันกิน มันก็เข้าใจใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเราไปคุยกับคนไทยเราก็จะรู้สึกว่า ก็แปลกๆนิดนึง แต่ไวยากรณ์มันก็มีไว้เพื่ออย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็เป็นประโยชน์กับการทรง ทรงจำ เพราะว่า ภาษาบาลีนี่มันก็ เป็น บาลีนี่มาจากคำว่าปาละนะปาละแปลว่ารักษา รักษาอะไร บาลีก็คือภาษาที่ รักษาพระพุทธพจน์ ปาละบาลี ดังนั้นมันก็เป็นประโยชน์กับการ ทรงในการสืบทอดสืบต่อไป ก็เป็นการ สืบต่อประโยชน์ให้แก่ ชนรุ่นหลัง รวมทั้งประโยชน์กับตัวเองด้วยที่ มีความเข้าใจในธรรมมากขึ้น เหมือน อย่างเช่นเราสวดกันทุกวัน สวดมนต์ การที่เราสวดมนต์เนี่ย โดยการกระทำมันก็เป็นกุศลอยู่แล้วนะ แต่ว่า เมื่อเรามีความเข้าใจใน สิ่งที่เราพูด มันก็เป็นประโยชน์ในการ น้อมจิตน้อมใจ ว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ เหมือนที่เราแปลสวดแปลอันนั้นก็ใช้ได้นะ ก็จะเป็นการแปลโดย โดยเอาเนื้อความแต่ก็ไม่ทิ้งศัพท์ มันก็เป็นประโยชน์ ยิ่งพอ มีการนำมาทำให้มันสละสลวย มันก็เป็นที่จดจำได้ง่าย นะเรื่องภาษา มองไปแล้วมันก็เป็น เหมือนรูปแบบนะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันเป็นรูปแบบเดียวกันกับ เวลาที่เราปฏิบัติ ถ้าเราเริ่มต้น ที่ความเห็นที่ถูกต้อง สัมมาทิฏฐิใช่ไหม มันก็เป็นประโยชน์กับการปฏิบัติ เรียกว่า พอเจออะไรเราก็จะ มีหลักที่ดี ในการเดินทาง สัมมาทิฏฐิ ในเบื้องต้นก็ ทานศีลภาวนา ถ้าของพระก็เป็นศีลสมาธิปัญญา ในเบื้องต้น ง่ายๆแต่ก็ เป็นไปเพื่อที่สุดได้ แต่ว่า ทุกอย่างที่รวมลงสู่การปฏิบัติเนี่ย ก็ แยกออกไปได้ตาม อัธยาศัยของเราที่เราเดินทางมา เออเรามีความชอบในอะไร แต่บางคนอาจจะชอบเรื่อง ภาษาบาลีเราก็เรียนรู้ใช้เป็น เครื่องอยู่ก็ได้เครื่องดำเนิน แต่เราก็ไม่ทิ้งหลัก ว่า เรา ใช้เพื่อ อะไรดี ดับทุกข์อย่างไรแทนที่เราจะไป อยู่กับสิ่งที่มันทำให้จิตใจมัน ว้าวุ่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ พอวางสิ่งนั้นลงก็รู้สึกว่า เออ นี่เราทำอะไรเนี่ย หมดไปอีกหนึ่งวันใช่ไหม เรื่องที่มันมีประโยชน์ โดยมากมันก็จะไม่ค่อยสนุกนะ อืม ไม่ค่อยสนุก แต่ว่า ถ้าเราไม่ได้ ต้องการความสนุกนะ มันก็ไม่มีปัญหากับสิ่งนั้น จริงๆสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นแค่เปลือกก็ได้ ที่ เราต้องการความสนุกมากนะ เราก็ไปทำให้ชีวิตสนุกมากนะ แต่ว่าโดยมากความสนุกมันก็ ที่ ที่ไปเรียกว่าเสพกันนะ ใช้คำว่าเสพก็อาจจะดู รุนแรงเนาะ ที่เราไป คุ้นเคยที่จะทำแล้วกัน เออ มันก็ อาจจะมี ความคุ้นเคยที่ เรารู้สึกว่า อืม มันก็เป็นประโยชน์กับชีวิตเรามากกว่านี้นะ ถ้าเรามา เพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ เราก็ลองเอา ความเพลิดเพลินมา ใช้ในการเจริญธรรมะดู เออ เจริญธรรมะ เจริญยังไง ก็มี เส้นทางมากมายนะ สมมติว่าเราไม่รู้จะเริ่มยังไงนะ เราจะมาปฏิบัติเลย มันก็ มันก็ปฏิบัติไม่ถูกเนาะ อืม เราก็มี การ ฟังธรรมก่อน เออ เดี๋ยวนี้ธรรมะก็หลากหลายนะ ใน YouTube หรือในโซเชียลมีเดียต่างๆ เคย ได้ยินว่ามี เดี๋ยวนี้เหมือนได้ยินว่าคนรุ่นใหม่ เดี๋ยวนี้เขาก็ ไม่ใช้ Google กันแล้วนะ เออ อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน เห็นเขาบอกว่า จะใช้ TikTok ในการแบบใช้แทน Google เลย อันนี้ก็น่าสนใจ ว่ามันเสิร์ชยังไง แต่ TikTok ก็เป็น เรียกว่าเป็นดินแดนที่ ดินแดนที่อะไรดี มันจะพลิกง่ายนะ พลิกง่าย คำว่าพลิกง่ายก็คือทั้งสองฝั่งเลย จากดีเป็นไม่ดีด้วย จากไม่ดีเป็นดีด้วย เพราะว่าทุกอย่างมันเร็ว โดยมากเราก็ คงไม่รู้จะทำอะไรในวันหนึ่งนะ เราก็เปิดเข้าไปในอันเนี้ยแหละ อืม มันก็มีอะไรมาให้เราดูไปเรื่อยๆนะ ถ้า เราเปิดไปเจออันที่มันไม่ดี จิตใจมันก็ เริ่มจะว้าวุ่นละเริ่มจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว พอทำบ่อยๆเข้า มันก็ รู้สึกว่า เฮ้ยชีวิตของเรานี่มันมีอยู่แค่นี้เหรอเป็นไหมโยม อาตมาเป็นบ่อยเมื่อก่อน เหมือนกับว่า เฮ้ยเราไม่รู้ทำอะไร เราก็เปิดไปในแอปนั่นแหละนั่นแหละ เรียบร้อย แล้วเราก็รู้สึกว่า หมดไปแล้วหนึ่งวัน นะ พอ ลดความอยาก สนุกลง นะ ในโลก มันก็เริ่มอยู่สบาย แต่ว่ามันก็คงเป็นอะไรที่เหนื่อยหน่อย ตอนแรกนะตอนแรก เพราะว่า มันมาเป็นเวลา เป็น เป็นกิจวัตรที่เราทำในช่วงนั้น เรามันมาแล้วถึงเวลาเนี้ย มีโนติในจิตแล้ว ขึ้นมาปิ้ง ได้เวลาถ่ายแล้วแล้วก็ไป เรียบร้อย ฉะนั้น การที่ เราฟังอะไรมากๆมันก็ มีผลเหมือนกัน เราอาจจะไม่ได้อยากก็ได้ แต่ถ้าเราฟัง มันก็จะขึ้นมานะ ฉะนั้นเรา ได้ฟังธรรมะแล้วเนี่ยเราก็จะได้ค่อยๆมี เรียกว่าระบบคัดกรองในจิต จะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิก็ได้นะ เรียกเรียกให้ไม่เป็นภาษาธรรมะ ก็เรียกว่า มีการ คิดวิเคราะห์ แยกแยะที่ดี ในการใช้ชีวิต แล้ว เราจะเห็นผลได้ประจักษ์นะ ประจักษ์แจ้งนะ ในปัจจุบันนั่นแหละนะ แต่ว่า ถ้าเห็น อะไรที่มันดีแล้วทำมันก็ดี ถ้าเห็นอะไรที่มัน ไม่ดีแล้วยังทำมันก็ มันก็ยังไม่ดีเหมือนเหมือนเดิม ยิ่งเราได้ มีอัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ย มนุษย์นี่มีความพิเศษนะโยม โยมสังเกตเวลา จิตเนี่ย มันคุ้นเคยกับอะไรจิตใจนะ ถึงเวลานั้นปุ๊บมาแล้วอ่า ได้เวลา TikTok ได้เวลา YouTube ได้เวลาเพลิดเพลินละ โยมลองสังเกตดูว่า เฮ้ย มันควบคุมได้ป่ะเนี่ย เออ ก็ไม่ได้ ถึงเวลามันก็มา เอ้า แปลว่ามันไม่ใช่เราดิ เอ้า ตอนที่ผ่านมาคืออะไร อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะสังเกตดู เราจะได้เลือกเส้นทางที่ มันเป็นไปเพื่อความผาสุกในชีวิตได้ดีขึ้น ถึงเวลาปุ๊บ มาละ noti notification ในจิต ปิ้ง ได้เวลาแล้ว เอ้า เราควบคุมได้ไหมเนี่ย เฮ้อ ไม่ได้ อ้าว แปลว่ามันไม่ใช่เราดิ แล้วมันอะไร เออ ก็เป็นเหตุปัจจัย เรียกว่า ถ้าพูดภาษาธรรมะ บอกว่า ตัณหามีไว้เพื่อละ เออ เพราะว่าถ้าไม่ละมันก็ไม่จบนะ มันก็อยู่ มันก็จะมาเรื่อยๆ นะ เราก็เพลิดเพลินในการเรียนรู้นะ เรียนรู้ในจิตนั่นแหละ ในจิตในใจ ที่มันเป็น เป็นอยู่เป็นไป แล้วก็แสดงอยู่ในปัจจุบัน ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นผลที่มาจากเหตุ เราสร้างเหตุอะไรไว้ มันก็ โนติอันนั้นขึ้นมา ถึงเวลาเจ็ดโมงเช้าเรามาฟังธรรม นี่ก็มันก็เป็นโนติเหมือนกัน notification การแจ้งเตือน นะ ให้มันมีธรรมะ โนติบ่อยๆ ชีวิตจะได้ร่มเย็น ถ้ามี อธรรม อธรรม มีกิเลสขึ้นมาบ่อยๆ ชีวิตก็เร่าร้อนนะ แล้วว่า ค่อยๆเรียนรู้ในเส้นทาง ใช้ วิถีชีวิตของเราเนี่ยแหละ ในการ ฝึกฝนฝึกหัดปฏิบัติธรรม มัน ให้ทานเป็นพื้นฐาน จิตใจที่คุ้นเคยกับการสละออก ก็จะเกื้อกูลเรื่องอื่น ไปได้ในตัว ศีลจะค่อยๆรักษาง่ายขึ้น ภาวนา ก็จะเริ่มง่ายขึ้น มีสมาธิง่ายขึ้น มีความตั้งมั่น มีปัญญาในการ ละ สิ่งที่มันไม่ดีในจิตใจ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ตลอดกาลนานได้ วันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้